ปลูก 3 ปีค่ะ นี่ 3 ปีติดหน่วยหลายอยู่เด้อพี่น้อง หล่นก็หลายหน่วยพี่น้อง หล่นเป็นดกอยู่ค่ะ หล่นก็หลายคือกัน เดี๋ยวสาวหม่องสิให้เบิ่ง หน่วยหน่อยหล่น นี่ค่ะ หล่น เสียดายหลาย เพราะว่าต้นเพิ่นก็ยังบ่ทันได้แก่ปานใดพี่น้อง พุ้นน่ะ หล่นเต็มเลยค่ะ พุ้นน่ะ ต้องนั่งเบิ่งต่ำๆ เด้อพี่น้อง อยู่จั่งซี้บ่เห็นหน่วยอีหลีเด้ เพราะว่าใบเพิ่นใบก็ใบใหญ่เติบอยู่ นี่พี่น้อง ต้องนั่งต่ำๆ ค่อยสิเห็นหน่วย สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวหม่อง Channel คือเก่าละค่ะ กับบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาบ้านสวนคือเก่าละพี่น้อง มื้อนี้สาวหม่องบ่ได้ไปเก็บเห็ดดอกเด้อค่ะ ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งอะโวคาโดที่สาวหม่องปลูกไว้อยู่สวนอยู่นาเนาะค่ะ บ้านสวนเนาะพี่น้อง กะอย่าลืมฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์สาวหม่องนำแน่เด้อพี่น้อง แล้วก็ฝากแฟนเพจเฟซบุ๊กนำแน่เด้อค่ะ สาวหม่อง Channel ค่ะ เนาะ มื้อนี้สาวหม่องกะถ่ายทำตรงกับวันที่ 4 มิถุนายน พ.ศ. 2566 เด้อค่ะ ว่าพี่น้อง เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งอะโวคาโดค่ะ 3 ปีพี่น้องเป็นหน่วยแล้วค่ะ อันพันธุ์อีหยังนอ สาวหม่อง ป้าสาวหม่องซื้อมาตอนนั้นนะ พันธุ์บัคคาเนียเด้อค่ะพี่น้อง พู้น สงสัยเพิ่นสิมักอันกับไฮ่นานั่นล่ะ ปลูกกลาง ตอนนั้นเป็นไฮ่นาเด้อนะคะ ขุดสระ ขุดสระลูกนี้สองสระมา แล้วก็อันปลูกอะโวคาโดหม่องนี้ แนมไปจั่งซี้ แนมบ่เห็นหน่วยดอกพี่น้อง เพราะว่าหน่วยเพิ่นมันเขียว ปลูก 3 ปีค่ะ นี่ 3 ปีติดหน่วยหลายอยู่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งไกลๆ ค่ะ ถ่ายก็บ่นั่นปานใด นี่ค่ะ อะโวคาโดต้น 3 ปี ใหญ่จนเป็นหน่วยให้ได้กินแล้วค่ะ สาวหม่องเปลี่ยนมุมปลูกกลางท่งแล้วนะคะ หน่วยหล่นหลายหลายพี่น้อง มาบ้านสวนค่ะ ท่งไฮ่ท่งนาอะโวคาโด อันนั้นบ้านสวนเด้อค่ะ สระน้ำ หล่นก็หลายหน่วยพี่น้อง หล่นเป็นดกอยู่ค่ะ หล่นก็หลายคือกัน เดี๋ยวสาวหม่องสิให้เบิ่ง หน่วยหน่อยหล่น นี่ค่ะ หล่น เสียดายหลาย เพราะว่าต้นเพิ่นก็ยังบ่ทันได้แก่ปานใดพี่น้องพุ่นน่ะ หล่นเต็มเลยค่ะพุ่นน่ะ หล่นเต็มเลยพี่น้องเบิ่ง หล่นเต็มเลยค่ะ นี่ หล่นเน่าหลายหน่วย แต่ยังมีหน่วยที่ติดอยู่ค่ะพี่น้อง ติดหลายอยู่ค่ะ นี่ นี่พี่น้อง ติดหน่วยอัน ปีที่สองเด้อค่ะ ปีนี้ติดหน่วยหลายอยู่ ต้องนั่งเบิ่งต่ำๆ ตัวพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ แนมเห็นบ่ค่ะ ต้องนั่งเบิ่งต่ำๆ ถ้าบ่นั่งต่ำๆ บ่เห็นหน่วย เพราะว่าใบเพิ่นสิปกเบิด หน่วยดกคักอยู่พี่น้อง ทางเทิงก็มีค่ะ ข้างล่างก็มีค่ะ นี่ข้างล่าง เดี๋ยวสิเปิดออกให้เบิ่งพี่น้อง ข้างล่างหน่วยก็งามอยู่ค่ะ โอเคอยู่พี่น้อง ย้อนแสงไปหน่อยหนึ่งเลยเด้อค่ะ เห็นหน่วย เห็นหน่วยปลาป่ายอยู่พี่น้อง หน่วยดำๆ หน่วยหยังนี่ หน่วยปลาป่าย อยู่หน้าป่า นี่ อะโวคาโด พันธุ์อันนั้นเด้อพี่น้อง บัคคาเนียอีหยังอะน่ะ สาวหม่องก็ลืมชื่อ จำได้แต่บัคคาเนีย บัคคาเนียนี่ละ นี่ละ ประมาณนี้ละ หน่วยเพิ่นพี่น้อง เดี๋ยวสิพาย่างอ้อมไปเบิ่งฝั่งพุ้นอีกค่ะ ต้องนั่งเบิ่งต่ำๆ เด้อพี่น้อง อยู่จั่งซี้บ่เห็นหน่วยอีหลีเด้ เพราะว่าใบเพิ่นใบก็ใบใหญ่เติบอยู่ พี่น้อง ต้องนั่งต่ำๆ ค่อยสิเห็นหน่วย ต้องนั่งย่องยอนี่ หน่วยขึ้นนี่พี่น้องนี่ เห็นหน่วยบ่คะนี่ เดี๋ยวเฮาย่างไปเบิ่งอ้อมต้นฝั่งพุ้นเนาะค่ะ ตื่นเต้นพี่น้อง ปีนี้ดก เพราะว่าสาวหม่องก็มักกินค่ะ สาวหม่องว่ามันเพิ่นเป็นมันๆ แซ่บดีเนาะ โอ้ ลมอยู่ท่งอยู่ท่าเย็นคัก กล้องอาจสิบ่จับแน่เด้อพี่น้อง ต้นเพิ่นก็แข็งแรงสมบูรณ์ดีอยู่ค่ะ เป็นหลายหน่วยอยู่พี่น้องงานนี่ ห้าหกหน่วย นี่ค่ะ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งชัดๆก่อน กล้องอาจสิย้อนแสงแน่เด้อค่ะพี่น้อง ช่วงบ่ายๆค่ะ บ่าย 2 เด้อ สาวหม่องย่างมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนี่ ตอนนี้บ่าย 2 ค่ะ แดดเปรี้ยงๆเลยค่ะพี่น้อง แดดแฮงคักแฮงแน่ หน่วยต่ำๆก็มีนี่ อันนี้เป็นหน่วยเดียวนี่ พุ้นนะพี่น้อง หน่วยเหลี่ยมงามๆ เหลี่ยมหยาบๆ นี่ พี่น้องเห็นบ่ค่ะ ต้องถ่ายทางพี้ ค่อยสิบ่ย้อนแสง นี่ ลักษณะใบพันธุ์นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ละพี่น้องเบิ่งนี่ นี่ ใบเพิ่นออกเหลี่ยมๆค่ะ เป็นออกหยาบๆแน่จักหน่อย ของกิ่งออกเบิ่งคือจั่งสิมีขนเด้อพี่น้อง แต่ว่าก็บ่มีเด้อค่ะ เป็นแบบประมาณนี้ล่ะ นี่ล่ะ สาวหม่องให้เบิ่งอยู่เนี่ยค่ะ เป็นประมาณแบบนี้ล่ะค่ะ เพิ่นเป็นพุ่มกระต่ำติดดินเลยพี่น้องเบิ่ง เป็นพุ่มต่ำติดดินเลยค่ะ ดกเติบอยู่พี่น้องเห็นบ่ค่ะ ถ้าต้นใหญ่กว่านี้แฮ่งสิดกกว่านี้อีก อันนี้ต้นยังน้อยอยู่พี่น้อง มันก็ได้ประมาณส่ำนี้ค่ะ อุ้ย ลมคัก เดี๋ยวสิให้เบิ่งหน่วยพี่น้องนี่ หน่วยประมาณส่ำนี้แล้วค่ะ หน่วยกำลังส่ำนี้ล่ะ ไข่ส่ำไข่เป็ดเบอร์ใหญ่ๆนะพี่น้อง ใหญ่กว่าไข่ไก่เบอร์ 0 อยู่ดอกค่ะ เพราะว่าสาวหม่องตามวัดขนาดเนาะ กำลังประมาณนี้ละค่ะ โอ้ย ลมคัก ต้นเพิ่นก็แตกพุ่ม แตกพุ่มคักอีหลี ต้นอะโวคาโดนี่ใบเป็นพุ่มคักเด้อพี่น้องพุ้นน่ะ เป็นพุ่มอยู่ข้างล่างเต็ม ต้องตัดแต่งกิ่งข้างล่างบ่ หรือว่าจั่งใดพี่น้องท่านใดที่ฮู้กะคอมเมนต์มาบอกสาวหม่องนำแน่เด้อค่ะ อันนี้สาวหม่องก็ปลูกบานๆดอกพี่น้อง ปลูกแบบบานๆเลยค่ะ ปลูกถิ่มไว้กลางทุ่งนาเลยค่ะ รถไถนาวุ่นๆอยู่ค่ะ แฟนสาวหม่องไถนาอยู่พุ้นนะพี่น้อง สาวหม่องก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งค่ะ อะโวคาโด ปลูกต้นเดียวๆอยู่กลางทุ่งเลยเด้อเนี่ยพี่น้อง ปลูกเดี่ยวๆ กลางทุ่งนาเลย บ่คิดบ่ฝันว่าสิเป็นหน่วยให้ได้กิน กะคลิปนี้สาวหม่องกะฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวสาวหม่องสิไปถ่ายคลิปเกี่ยวกับอิหยัง สาวหม่องกะสิบอกพี่น้องในคลิปนั่นล่ะค่ะ ว่าสิถ่ายเกี่ยวกับอิหยังเนาะ ตอนถ่ายคลิปพุ้นละพี่น้อง อันคลิปนี้สาวหม่องกะพาพี่น้องชมอะโวคาโดไว้เพียงส่ำนี้เด้อค่ะ เดี๋ยวสาวหม่องสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ เด้อค่ะ สำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจเนาะ เดี๋ยวสาวหม่องก็สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ เด้อค่ะ ว่าใหญ่กว่านี้สิเป็นจั่งใด ตอนสุกเป็นจั่งใด เนื้อรสชาติเป็นจั่งใด เดี๋ยวสาวหม่องสิมาซิมให้เบิ่งพร้อมละพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้สาวหม่องกะขอตัวลาพี่น้องไปก่อน ลืมบอกไปพี่น้อง อันเป็นเกือบจะถึง 100 กว่าหน่วยพุ้นละ นี่ต้นน้อยๆ นี่ 100 กว่าหน่วยพุ้นนะพี่น้อง แต่มันบ่เห็นค่ะ ในคลิปอาจสิบ่เห็น แต่ของจริงนี่ห้อยอ่อนโตเนียนเตนเนียนเตนเนี่ยพี่น้อง อยากให้พี่น้องมาเบิ่งนำกันหลายค่ะ 3 ปี เป็นหน่วยดกกากสาก ถ้าบ่หล่นถิ่มนี่ อุ้ย บ่หวาดบ่ไหว 200 กว่าหน่วยพี่น้อง ดกคักดกแน่ ตอนเป็นดอกก็บ่ได้มาถ่ายให้เบิ่งค่ะ นี่ งามๆ เลยค่ะ อู้ แดดบดพอดีพี่น้อง ป้าพี่น้อง สาวหม่องก็ขอโตไปกับแดดบดนี่ละพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะ โอ้ย เว้าติดๆ ขัดๆ สวัสดีค่ะ